สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับคลิปนี้ แมงกาบี้ก็จะมากินมันม่วงนะครับตอนนี้ได้นึ่งเอาไว้อยู่นะครับทุกท่าน โอเคเราเปิดดูซิเป็นยังไง อุ้ยโอ้ ไอความร้อนขึ้นเลยทุกคน ว้าวปิดฝากัน นี่ครับ โอ้นี่ครับมันม่วงนะทุกคนนะ ร้อนๆเลยครับเดี๋ยวจะเอาใส่จานแล้วก็มากินนะครับทุกท่าน ครับทุกคนครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับมากินมันม่วงแล้วนะครับ นี่ครับ ยอดแล้วนะครับ โอ้นี่เลยทุกคน ร้อนอยู่นะครับ โอ้ อันนี้ผมหั่นหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ ต้องเป่าก่อนนะครับ ร้อน อืม โอ้สุดยอด รสชาติหวานในตัวเลยครับหวานในตัว ไม่หวานมาก อืม อันนี้ผมนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนแรกอ่ะมันยังไม่สุก เพราะว่าตอนแรกผมยังไม่ได้หั่น ถ้ายังไม่ได้หั่นอ่ะใช้เวลาการนึ่งนานมากต้องหั่นครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับทุกคนนะเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ การกินก็ได้กินง่ายนะครับเพราะว่ามันได้สุกไวด้วย อืม อืม โอเคเลยนะครับ อืม กินมันนะครับ แล้วก็มันจะมี พลังงานที่ให้เรามาครบนะครับ แป้งน้ำตาลอยู่ในมันนี้นะครับ ทุกคนนะ เนี่ยเราเราไม่ได้กินน้ำตาล แต่เรากินมันเราก็ได้น้ำตาลจากแป้งนะครับ อันนี้คือน้ำตาลจากธรรมชาติที่มันอยู่ในพวกธัญพืช พวกพืชนะครับ ไม่ใช่น้ำตาลทรายที่เขาขายมาเราใส่ในขนมนะครับ ไม่ใช่นะฮะ อืม มันเหลืออีกหัวหนึ่งผมว่าจะเอาจะลองปลูกดูนะ เอ่อคิดว่าน่าจะปลูกได้นะ ใช้หัวมันแล้วก็ให้มันแตก เอ่อแตกต้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ เอายอดของมันอะนะครับ มาปักชำ มันปักชำได้นะครับ มันม่วงอะ อันนี้ผมซื้อมาได้สองอาทิตย์แล้วนะเนี่ย มันม่วงมันสามารถเก็บเก็บได้นานจริงๆนะสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ซึ่งเมื่อวานอ่ะเป็นวันเสาร์แต่ว่าผมผมก็ไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้ไปตลาด อืม กินแล้วรู้สึกอร่อยครับ แล้วก็ มีแรงขึ้นเยอะเลยครับ คือเราก็ควรจะกินอาหารให้ครบ เรียกว่าห้าหมู่นะ ก็อันไหนที่เรายังไม่ได้กินเราก็หามากินนะทุกคน นี่เราก็กินน้ำไปบ้างนะจะติดคอนะครับ ก็กินน้ำด้วย ถ้ากินมันกินเผือกเนี่ยต้องต้องคอยกินน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวจะติดคอนะ เหมือนกินถั่วเหมือนกัน อันนี้ผมก็จะเก็บไว้กินช่วงบ่ายด้วยนะครับ ทุกคน ช่วงเช้ากินอันนี้ไปก่อน กินรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกินอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ สามชิ้นนี้นะครับ เก็บไว้กินช่วงบ่ายนะครับ ถ้ากินหมดเนี่ยโอ้โหไม่ไหวจุกนะครับ เยอะอยู่นะ อันนี้ผมนึ่งสองสองหัวนะครับ อืม ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปอันนี้เสร็จเนาะก็เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิป นะครับเล่าข่าวต่อนะครับ ผมคงถ่ายได้อีกประมาณอีกสองหรือสามวันก็จะหยุดเล่าแล้วนะครับเพราะว่า พอแค่นั้นก่อนแล้วก็ไปทำงานของเรานะครับ เพราะว่าผมมีงานที่ต้องทำอยู่หลายหลายอย่างนะครับ หลังจากเล่าข่าวเสร็จนะครับอันดับแรกก็ไป ทำความสะอาดที่ศาลปู่ตานะครับ ไปถางหญ้าไปดายหญ้านะครับเคลียร์บริเวณป่าตรงนั้นมันจะมีอยู่เกาะน้อยๆเกาะหนึ่ง เคลียร์ให้สะอาดให้มันโล่งอ่ะทำให้สะอาดเหมือนที่ผมเคยเคยทำอ่ะนะครับ มันก็จะน่าอยู่นะครับทุกคนตรงนั้นนะนะ เวลาร้อนๆใครผ่านไปผ่านมาเห็นร่มไม้ก็เข้าไปนั่งหลบร้อนกันได้นะครับมันมีต้นไม้อยู่ ยังยังพอเหลืออยู่ครับต้นไม้ แล้วก็ทำเสร็จปุ๊บก็นี่เลยครับ จะกลับมาเคลียร์จุดบริเวณกระท่อมหลังนี้เนี่ยกระท่อมหลังนี้เนี่ยที่จะได้รื้อ นะครับ รื้อแล้วผมจะสร้างกระท่อม หลังไม่ใหญ่นะครับเอาไว้นั่งเล่นอยู่ตรง ตรงท้ายๆบ้านนี่นะครับ จุดบริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นลานลานโล่งละ แล้วตรงนี้ข้างหลังผมเนี่ยก็จะรื้อออก ผนังไม้ไผ่รื้อออกจะใส่เป็นเอ่อ โครงไม้ข้างในโครงไม้ไผ่นี่แหละแล้วก็ตีสังกะสีปิดเป็นผนังนะครับทุกคนเหมือนทำโรงรถนั่นแหละ ปิดให้เรียบร้อยนะครับให้ดูมิดชิดนะครับ แล้วผมก็คือผมจะย้ายมาอยู่ห้องนี้ นะครับแมงกะบี้จะทำห้องปูนอยู่ห้องนี้นะครับแต่ห้องปูนยังไม่ได้ทำตอนนี้เพราะว่า วัสดุอะไรยังไม่มีนะครับมีแค่หน่อยเดียวที่ผมสั่งมามันก็ไม่ได้เยอะ นะครับอาจจะไม่พอนะครับ โอ้โห โหสุดยอดทุกคน ต้องบอกเลยว่ากินอิ่มมาก เนี่ยผมรู้สึกกินไปแค่นี้รู้สึกอิ่มเลยนะ นี่ผมก็ได้พลังงานเยอะแล้วเนี่ย นะครับ เรียบร้อยครับทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเราได้กิน อาหารที่หลากหลายนะครับ กินผลไม้บ้าง กินผักกินมัน กินเผือก แต่ว่าขนมผมไม่กินนะ ผมเลิกกินแล้วนะครับ ขนมนะขนมทุกชนิดหวานหมด นะครับ ไม่กิน ยิ่งขนมไทยนี่แบบโอ้โหโคตรหวานเลย นะครับคำว่าขึ้นชื่อว่าขนมปุ๊บหวานหมดเลยทุกคน ไม่มีหรอกครับว่าขนมอันไหนจะกินแล้วเปรี้ยว กินแล้วเค็ม กินแล้วเผ็ดไม่มี มีแต่หวานอย่างเดียวคำว่าขนม นะครับ โอเค ตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้พลังแล้วนะครับ ก็จะมีพลังในการเล่าข่าวแล้วนะครับ ทุกท่าน นะครับ ก็ ค่อยทำไปทีละอย่างนะครับ เราคนเดียว ไม่สามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้พร้อมกัน ต้องทำทีละอย่าง แล้วก็ทำทีละอย่างให้มัน สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับ มันถึงจะ ทำงานได้ราบรื่น นะครับ โอเคครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ